วันนี้กุ้งมีเคล็ดลับเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้ลูกน้อย มาฝากแม่แม่มือใหม่กันค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะผ้าอ้อมจะมีสองแบบนะคะ คือแบบเทปและแบบกางเกงค่ะ แบบแรกนะคะ แบบเทปนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับทารกที่สะดือยังไม่หลุดค่ะ แบบที่สองนะคะ คือแบบกางเกงค่ะ หากสะดือลูกหลุดแล้วนะคะ ก็สามารถใช้แบบกางเกงได้เลยค่ะ ข้อสองนะคะ ให้เลือกขนาดหรือไซส์ของผ้าอ้อมสำเร็จรูปตามน้ำหนักตัวของลูกน้อย ตามตารางนี้เลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าลูกน้ำหนักตัว เจ็ดกิโลนะคะ ให้เลือกไซส์ M นะคะ ซึ่งจะรองรับน้ำหนักได้ที่ เจ็ดถึงสิบสอง กิโลค่ะ ข้อสามนะคะ ควรเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ซึมซับน้ำปัสสาวะได้ดี แห้งไว และไม่อับชื้นค่ะ อย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของ Baby Moby Maxi Gel นะคะ เขาใช้เจลแท้เต็มแผ่นเลยนะคะ ก็จะเพิ่มพลังซึมซับได้ถึง สอง เท่าเลยค่ะ ซึ่งจะดูดซึมน้ำปัสสาวะนะคะ เทียบเท่ากับน้ำถึง สิบสอง แก้วค่ะ และซึมซับยาวนานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ ซึมซับทั่วแผ่นนะคะ แล้วเขาก็จะไม่จับเป็นก้อน มีโครงสร้างนะคะ เก้า ชั้น แต่หนาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ข้อสี่นะคะ ควรเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ที่ป้องกันการรั่วซึมด้านข้างนะคะ หรือว่าด้านหลังของลูกน้อยค่ะ อย่างเช่นของ Baby Moby Maxi Gel นะคะ เขาจะมีขอบขานะคะ ล็อกสามชั้นนะคะ แล้วก็ขอบเอวนะคะ สูง เจ็ด เซนนะคะ ทรงนะคะ คุมก้นนะคะ ป้องกันการรั่วซึมด้านข้างนะคะ แล้วก็ไม่ห่อตุงด้านหลังค่ะ ข้อห้านะคะ ควรเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ อย่างเช่นของ Baby Moby Maxi Gel นะคะ เขาก็จะมีระบบระบายอากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นค่ะ ข้อหกนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ควรเลือกแบบไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ อย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูป Baby Moby Maxi Gel นะคะ ก็ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ในผิวที่บอบบางและแพ้ง่าย ผ่านมาตรฐาน ดี อาร์ ซี จากประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ควรจะมีแถบวัดความชื้นนะคะ เพื่อให้คุณแม่มือใหม่ทราบว่าจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมตอนไหนนะคะ อย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของ Baby Moby Maxi Gel นะคะ แถบสีเหลืองตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมได้เลยนะคะ แปดนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปควรมีความนุ่มอ่อนโยนต่อผิวลูกน้อยค่ะ อย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของ Baby Moby Maxi Gel นะคะ เขาจะนุ่มทั้งตัว นุ่มเหมือนสำลีโมบี้นะคะ แล้วก็อ่อนโยนทุกสัมผัสไม่บาดผิวค่ะ และบริเวณรอบเอวนะคะ เขาก็จะยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ไม่รัดจนเกิดรอยแดงค่ะ ข้อแปดนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ควรมีเทปสำหรับม้วนทิ้งนะคะ อย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของ Baby Moby นะคะ เขาก็จะมีเทปม้วนทิ้งตรงนี้นะคะ ซึ่งพอเวลาน้ำปัสสาวะตุงแล้วนะคะ เราก็ม้วนๆนะคะ แล้วเราก็ แกะเทปนะคะ รัดรอบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทิ้งได้เลยนะคะ ก็จะทำให้สะดวกง่ายนะคะ แล้วก็ถูกสุขอนามัยค่ะ ซึ่งทั้ง เก้า เคล็ดลับนี้นะคะ จะรวมอยู่ในผ้าอ้อมของ Baby Moby Maxi Gel ตัวนี้เลยค่ะ จะเหมาะกับคุณแม่มือใหม่ทุกท่านเลยนะคะ